6 ลัคนาราศี 5 วันเกิดต่อไปนี้ต้องบอกเลย 17 สิงหาเวลาดี ดาวอาทิตย์ย้ายราศีจะมีเงินมากมีบารมีก็มากตาม ช่วง 17 สิงหาถึง 17 กันยาดาวอาทิตย์จะย้ายราศีจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์เวลา 9:11 น.ส่งผลให้ 6 ลัคนาราศีและ 5 วันเกิดต่อไปนี้ ดวงชะตาดีมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดัง มีโอกาสมีอำนาจวาสนาและบารมี จะมีเงินมากมีเงินมั่งคั่ง มีโอกาสร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี มีโอกาสจะมีชื่อเสียง เป็นคนยิ่งใหญ่เป็นคนใหญ่คนโต ได้แก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ ตุล ธนู กุม พิจิก และกรกฎรวมไปถึงคนที่เกิดในวันเกิด วันอาทิตย์ อังคาร พุธ ศุกร์และเสาร์ค่ะ ชาว 6 ลัคนาราศีและ 5 วันเกิดตามที่กล่าวไป ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ดวงชะตาดี เป็นช่วงเวลาขาขึ้นของชีวิตเลย มีโอกาสมีอำนาจวาสนาบารมี มีโอกาสประสบความสำเร็จได้โดยง่ายดายเหมือนฟ้าเปิดดวงเปิดนะ หรือแต้มบุญทำงานสูงมากนะส่งผลให้จะหยิบจะจับจะทำอะไร ก็ประสบความสำเร็จเนาะสมหวังดังใจปรารถนา ธุรกิจการงานจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโต มีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังนะหรือว่ามีลูกค้าลูกหารักมากนะทำอะไรมันก็ประสบความสำเร็จตามที่หวังตามเป้าหมายที่วางแผนไว้นะสำเร็จเสร็จสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยง่ายดายเงินหาง่ายมากเงินจะไหลกองทองจะไหลมามีโอกาสมีโชคลาภลาภก้อนใหญ่ลาภก้อนโตนะหรือมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้นะหยิบจับทำอะไรมันสำเร็จได้โดยง่ายดายการเงินก็เลยหลั่งไหลไหลมาเทมาอย่างง่ายดายเช่นเดียวกันนะในเรื่องของความรักต้องบอกเลยมีโอกาสได้พบรักกับคนใหญ่คนโตหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าได้เจอคู่รักที่ดีที่ส่งเสริมหรือหนุนดวงชะตากันให้ประสบความสำเร็จดีมีโอกาสพากันรวยพากันเฮงพากันปังนะชีวิตดีในรอบด้านมีอำนาจวาสนาบารมีสูงที่สุดเลยในช่วงเวลานี้นั่นเอง ใครแล้วข้างในอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ